สวัสดีค่ะ หนู Florence นะคะ มาจากม สี่ ค่ะ ก็หนูเรียนที่โรงเรียนมัธยมปัญญารัตน์มาตั้งแต่ม หนึ่ง นะคะ เราไม่เคยมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์มาก่อนเลยค่ะ จนกระทั่งหนูอยู่ม สาม นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สอง ปีแล้วเนาะที่เราได้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ความจริงหนูแอบรู้สึกช็อกนะคะ เมื่อตอนที่หนูได้ยินว่าหนูอาจจะต้องกลับมาเรียนออนไลน์อีกรอบนึง แต่ทีนี้ก็ยังดีค่ะที่ว่าหนูยังมั่นใจในเรื่องของหลักสูตร แล้วก็คุณครูทุกคนที่ยังเอาใจใส่หนูอยู่เท่าเดิมนะคะ แล้วก็ได้รับการ support จากเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็ในช่วงการเรียนออนไลน์นะคะ หนูได้มีการ stay connect กับเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูเนี่ย โดยการที่หนูเข้า Office Hour ประจำเลยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่พูดเก่งมาก แล้วก็มีคำถามเยอะมากมายในหัวเลยค่ะ ก็เลยชอบเข้าไปหาคำตอบ แล้วก็ไปคุยกับคุณครูด้วยนะคะ ซึ่งมีครูที่ช่วย support หนูตลอดเลยก็คือครูเคสครูประจำชั้นของหนูค่ะ สำหรับข้อดีของการเรียนออนไลน์นะคะ ก็หนูรู้สึกว่ามันเป็นการเรียนในรูปแบบที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองมากๆ ต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็กระตือรือร้นเป็นพิเศษตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเครียดบ้าง แต่ว่าวิธีกำจัดความเครียดของหนูนะคะ ก็คือหลังจากเลิกเรียนเนี่ยหนูจะพักจากหน้าจอคอมค่ะ แล้วก็ไปเล่นเปียโนเต้น TikTok หรือบางครั้งก็ดีที่สุดก็คือการนอนค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเป็นการได้ refresh สมองตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูทราบดีว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับการไปเรียนที่โรงเรียนค่ะ แต่ว่าหนูก็ยังได้รับการช่วยเหลือการ support แล้วก็การเอาใจใส่จากคุณครูแล้วก็เพื่อนๆเท่าเดิมเลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความประทับใจของหนูเองค่ะ